สวัสดีค่ะ วันนี้มีนาจะมาแนะนำหรือจะมาพูดเรื่องผักตำลึงขนนะคะ ยังมีสาวไทยอีกมากมายเลยนะคะ ที่ชอบกินผักตำลึงขน อันนี้ผักตำลึงขนนะคะ ไม่ใช่ต้นฮอปเฟินนะคะ นี่ก็ขึ้นอยู่ที่รั้วบ้านมีนาเองนะคะ มีนาไม่เคยเด็ดกินนะคะ เดี๋ยวมีนาจะมาบอกว่าผักตำลึงขนนี่เป็นยังไง ขึ้นเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมผักตำลึงขนกันเลยนะคะ นี่มีแต่ยอดอวบๆเลยจ้า นี่ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ มีแต่ยอดอวบๆใหญ่ๆ เดี๋ยวไปชมความสวยงามของเขา เดี๋ยวมีนาจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือผักตำลึงขนนะคะ หรือยอดฮอฟเฟินนะคะ ยอดเขาเป็นยังไงนะคะ น่าสนใจน่าทานไหมคะ ผักบางชนิดนะคะ หรือวัชพืชบางชนิดที่เราบอกว่าเราทานได้นะคะ แต่มีผลข้างเคียง ผักชนิดนี้สาวไทยทานกันเยอะหลายคนนะคะ เพราะมีนาก็เคยบอกเผินๆไปแล้วว่า เขาทำให้เลือดเราไม่ดีนะคะ จะก่อตัวให้เม็ดเลือดขาวในเลือดมากขึ้นนะคะ ไปทำลายเลือดนะคะ แล้วคุณจะมีอาการอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ท้องร่วง ถ้าใครทานไม่ได้นี่ท้องร่วงอย่างแรงเลยนะคะ นี่ยอดเขาจะเป็นแบบนี้นะ ตำลึงขนนะคะ ฟังให้ดีนะคะ นี่คือตำลึงขน ไม่ใช่ตำลึงบ้านเรา ดูใบอาจจะเหมือนตำลึงบ้านเรา ตำลึงบ้านเรามีตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็ไม่ใช่ตำลึงทองนะคะ ดูดีๆ ตำลึงทองเขาจะมีดอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ยอดกระทกรกนะ แล้วก็ไม่ใช่ยอดเสาวรสนะคะ ไม่ใช่ยอดเสาวรส มีนาเคยลงคลิปไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคนเถียงขึ้นมานะคะ คือเขาจะเป็นดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นสีขาว เป็นสีขาวๆ นี่ก็คือเขาจะออกเมล็ดแล้วนะคะ นี่เขาจะออกเมล็ดแล้วนะคะ ยอดเขาน่าทาน ยอดเขาอร่อยมาก รสชาติเขาอร่อยมากนะคะ อร่อยกว่ายอดบวบอีกนะคะ มีนาจะบอกให้ ความอร่อยเขาดีมาก ที่มาเล่าให้ฟังนี่ก็คือว่ามีนาก็เคยทาน ถึงได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าที่มีนาทาน เพราะว่าทานตามเขา เขาคนไทยนี่แหละทานตามกันนะคะ จนมีนามาศึกษาข้อมูลดูว่า อู้ผลข้างเคียงที่รุนแรงมาก แบบรุนแรงมากเลยนะคะ แบบเราไม่รู้ตัวเลยนะคะ พอมาวันหนึ่งคุณได้ไปนอนที่โรงพยาบาล ถามว่าเป็นอะไร บอกว่าเม็ดเลือดขาวของคุณเยอะเกินขนาดนะคะ และทำให้คุณมีอาการอ่อนเพลียง่วงนอนล้านะคะ นี่คือผลข้างเคียงนะคะ เรามีนาจะยกขึ้นไปให้สูงๆนะคะ เอาไปให้สูงๆ งามมาก อลังการมากนะคะ สาวไทยบางคนถ้าเห็นแบบนี้แล้วก็น้ำลายไหลต๊อบเลยนะคะ แต่ผลข้างเคียงมีนาบอกเลยว่าอันตรายสุดๆ อันตรายภัยเงียบนะคะ เป็นภัยเงียบแต่ว่าอันตราย อันนี้ไม่ใช่ต้นฮอปนะคะ ที่เขาเอาไปผลิตเบียร์นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เนี่ยต้นน่าทานมาก เดี๋ยวเราไปเก็บลูกมา ไปเก็บลูกแล้วเรามานั่งสาธิตกันอีกทีหนึ่งว่าใบเขาเป็นยังไง นี่เขาจะออกขนๆนะคะ ออกขนๆ ถ้าใบตำลึงบ้านเรานี่ใบเขาจะใสๆลื่นๆนะคะ ใสๆลื่นๆ แล้วถ้าออกขนๆอย่างนี้ถ้ามองอีกทีก็เหมือนคล้ายๆใบตำลึงทองนะคะ ใบตำลึงทองแต่ไม่ใช่นะคะ มีนารู้จักคำว่าตำลึงทอง ลูกเขาจะเป็นสีเหลืองมีตาข่าย แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ โอ้ยมาดูนี่ยอดอวบอวบสวยมากเลยค่ะ น่าทานมาก เนี่ยอย่างเงี้ยน่าทานมาก เขามีรสชาติที่อร่อยมากเลยนะคะ แต่ภัยเงียบภัยที่อันตรายนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกัน มาค่ะ มีนาก็ไปสาวมา สาวจากรั้วบ้านมีนานี่เองนะคะ มันเยอะมากนะคะ มีนาก็มาสาวมา จะเอามาให้ชมชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือลูกของเขานะคะ มีสาวไทยบางคนเอาไปทำกับข้าวแทนมะเขือพวงนะคะ ไปแกงพะแนงมะเขือพวง เขาบอกว่าอร่อยนะคะ อร่อยนะคะ นี่คือใบใหญ่ๆของเขาเขาจะออกขนๆสักๆนะคะ ดูแล้วก็เหมือนใบ ตำลึงทองหรือกระทกรกบ้านเรานะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ตำลึงค่ะ มีนาคิดว่าประเทศไทยไม่มีนะคะ ไม่มีและไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ยอดเสาวรสนะจ๊ะ เข้าใจนะว่าลูกเขาเป็นอย่างนี้เสาวรสลูกเขาใหญ่เท่าไข่เนาะก็ฟังให้จบแล้วเข้าใจนะคะ ดอกเขาจะเป็นพวงๆเหมือนกับลูกเขานี่แหละค่ะ เป็นดอกสีขาวเล็กๆนะคะ ดอกสีขาวเล็กๆ เดี๋ยวมีนาจะมองดูว่ามีดอกหรือเปล่า อันนี้มีดอกค่ะ แต่ว่าดอกเขายังไม่เป็นสีขาวจะออกสีเขียวก่อนนะคะ แล้วก็อีกหน่อยก็จะออกสีขาว แล้วก็ลูกเขาจะได้อย่างนี้ ลูกเขาจะใหญ่ขึ้นลงขึ้นไปกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ จะใหญ่ขึ้นไปนิดหนึ่งอ่ะมีนาจะมาพูดให้ฟังเลยว่ามันเป็นยังไง อ่ะก่อนจะพูดเดี๋ยวเรามาชมยอดความงามความอวดของยอดเขาก่อน ถ้าทุกคนเห็น ยอดเขาเป็นยังไงคะ น่าทานมาก เขาอร่อยนะคะ เขาอร่อย แต่ผักบางชนิดผักหลายๆอย่างหรือผักเยอะมากเลยนะคะ ที่มีนาจะพูดว่า มีผลข้างเคียงนะคะ ถึงเขาจะเขียนคำว่าสมุนไพร ก็มีผลข้างเคียงในแง่ลบนะคะ การทานเกินประมาณหรือเกินขนาดก็มีผลแง่ลบ ใช่ว่าจะเป็นสมุนไพรเสมอไปนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ จะทานอะไรก็ให้มีขอบเขต มีนามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เขาไม่สบาย มีนาก็พยายามเตือนเขา ว่าให้หยุดกินซะ เขาก็กินเรื่อยๆ กินเรื่อยๆ ทุกวันนี้ร่างกายเขาโทรมขึ้นบอกยังไงเขาก็ไม่ฟัง เขาบอกว่าเขากินมานานแล้ว แล้วมันไม่มีรสชาติขมนะคะ มันอร่อย อร่อยกว่ายอดบวบอีกนะคะ ถ้าใครเคยทานอ่ะ จะรู้ว่าความอร่อย ถ้ากินแล้วต้องไปเก็บมากินอีกนะ ยอดเขานี่เป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมมีนาก็ไปสาวมาทั้งเครือนะคะ ไปสาวมาทั้งเครือไม่เห็นเลยว่านี่เครือมันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเวลาลูกที่เขาสุกขึ้นมานะ เขาจะเป็นสีแดงเป็นพวงๆ พอหน้าหนาวมาเขาก็ยังเป็นสีแดงอยู่ นกไม่แตะต้อง นกไม่แตะต้อง เพราะนกไม่กิน นกรู้ว่ากินไม่ได้ นกไม่กินนะคะ แต่คนไทยส่วนมาก คนไทยบางคนยังเก็บไปกิน มีนาไม่พูดส่วนมาก บางคนยังเก็บไปกิน ก็มีผลข้างเคียงนะคะ เขาจะไปทำลายเลือดค่ะ ทำลายเลือด จะทำให้เลือดเราอ่ะ มีเม็ดเลือดขาวมากขึ้นในเลือด ก็จะทำให้เรามีรู้สึกว่าอ่อนเพลีย เมื่อยล้า ไม่สบาย ไม่กระปรี้กระเปร่า อาการครั้งแรกถ้าคนที่ทานแล้ว อาการครั้งแรกที่คนที่ทานแล้วที่ว่าแพ้ก็คือหนึ่งอาจจะมีอาการท้องร่วง ทั้งๆที่ผักชนิดนี้ไม่ขม อาจจะมีการท้องร่วงถ่ายท้องนะคะ แล้วก็ถ้าทานมากๆ สักไปสักพักหนึ่งจะมีอาการแบบอย่างที่ว่า เมื่อยล้าอ่อนเพลียหาสาเหตุไม่เจอ แต่ใครจะคิดว่าทานผักใบเขียวแล้วสาเหตุมาจากตรงนี้นะคะ นะ แล้วก็พยายามมีนาพอบอกเขาทีไรเขาก็ไม่เคยหยุดกินสักทีนะคะ ก็เลยจะมาบอก บางคนที่ อยากจะหยุดกินนะคะ คือภัยมาแบบไม่รู้ตัวนะคะ คุณเริ่มมีอาการอ่อนเพลียเมื่อยล้า บางคนก็กินผักเข้าไป เสร็จแล้วบอกว่ายังไงรู้ไหม โอ้ยเป็นยาระบายยาถ่ายท้อง ผักบางชนิดนะคะ มันเป็นยาระบายถ่ายท้องนะคะ อย่างกับขี้เหล็กนะใช่ไหมคะ ไม่มีผลข้างเคียง แต่ชนิดนี้เขามีผลข้างเคียงก็คือเขาไปทำให้เรา ด้านในเราไม่ดี เขาเรียกว่าอะไร แพ้ แล้วก็ทำให้เราท้องร่วงได้ บางคนอ่ะท้องร่วงจนคลานออกจากห้องน้ำก็มี นี่คือผลข้างเคียงของ อาการแพ้นะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่แพ้ก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆ หรืออาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าเราทานไปสะสมไปนะคะ ให้สังเกตเลยว่าคุณทานมากี่ปีแล้ว ร่างกายคุณรู้สึกว่าอ่อนเพลียไหมคะ มีนาจะขึ้นชื่อในคอมเมนต์ให้นะคะ แล้วคุณก็เอาไปค้นเอาเองนะคะ ไปค้นศึกษาข้อมูลเอาเอง มีนาจะขึ้นชื่อเป็นภาษาเยอรมันให้2ชื่อเลยนะคะ นะ ภาษาเยอรมันนะคะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Weiße Zaunrübe หรือไม่ก็ Roten Zaunrübe นะคะ เขาจะมีหัวเหมือนกับ ตำลึงค่ะ เขาจะมีหัวเหมือนกับตำลึง หน้าหนาว เขาก็ไปหมดนะคะ แล้วก็มีหัวอยู่ด้านล่าง พอนี่บรรยากาศดีๆ เขาก็จะพุ่งขึ้นมานะคะ สาวไทยจ๋า มีนาบอกว่านกเขายังไม่แตะเลยนะคะ หยุดทานกันนะคะ มีนายังเห็นมีหลายคนที่ไปเก็บนะคะ ยอดนี้ตำลึงขนนะคะ ไม่ใช่ตำลึงฝรั่งที่เขาเอาไปผลิตเบียร์สกัดเบียร์นะคะ เข้าใจตรงกันเนาะ ตำลึงฝรั่งน่ะเขาจะมีดอกที่กลมๆใหญ่ๆเท่ากับนิ้วโป้เนาะ แล้วนิ่มๆเนาะ นี่เป็นเนี่ย เป็นใบๆ อันนี้ดูลูกนะ ดูลูกนะ มีนาจะบอกว่าหยุดทานกันนะคะ แล้วก็คุณจะได้ไม่โวยวายว่าร่างกายคุณไม่แข็งแรงนะคะ นะ บางทีน่ะหาสาเหตุไม่เจอเพราะไม่ไปตรวจเลือด ก็คิดว่าตัวเองอ่อนเพลียเมื่อยล้าง่วงนอนนะคะ ทานมากๆ เมื่อก่อนมีนาก็ทานตามเขานะ มีนาก็จะเด็ดเด็ดเด็ดเนี่ย เอาไปเจียวกับไข่ ไปทำกับไข่ เหมือนทานชะอมก็อร่อย ไปทานน้ำจิ้ม ไปแกงเปรอะแกงอ่อม อร่อยทุกเมนู จริงๆ ผักชนิดนี้ใครกินแล้วติดใจ แต่ว่าผลร้ายที่ตามมานะคะ ผลร้ายที่ตามมานะ เนี่ย เห็นลูกไหมคะ ไม่ใช่ตำลึงขน ไม่ใช่กระทกรก ไม่ใช่ตำลึงบ้านเรานะคะ ก็คิดว่าเมืองไทยยังไม่เคยเห็นนะคะ ยังไม่เคยมี แต่มีนาก็จะออกมาบอกเตือนๆสาวไทยที่อยู่ต่างแดนที่ยังไปหามาทานและเก็บมาทานนะคะ ไม่ใช่ยาระบายนะคะ ไม่ใช่ยาระบาย เขามีพิษนะคะ เขามีพิษนะ ผักที่เยอรมันนะ ถ้าผักชนิดใดที่เขามีพิษ ที่ทานไม่ได้ ระหว่างทานได้ทานไม่ได้อย่างเงี้ย เขาจะไม่ขึ้นว่าทานได้นะคะ ก็ไปดูข้อมูลนะคะ มีนาก็หวังคลิปนี้จะมีประโยชน์กับสาวไทยหลายๆคนหรือคนไทยในต่างแดนนะคะ ที่ว่าผักชนิดนี้ไม่ได้มีเฉพาะแค่เยอรมันนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศก็ต้องมีนะคะ แถบยุโรปนะคะ ยังไงมีนาก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มานั่งฟังและนั่งชมมีนา ก็คือว่ามีนาอยากมาเตือนว่าผักป่าทานได้นะคะ แต่ว่าเราต้องเลือกทานนะคะ ใช่ว่าผักจะอร่อย แล้วเราก็คิดว่าไม่มีภัยข้างเคียง มีนะคะ ภัยมาแบบเงียบๆนะคะ ยังไงมีนาก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมมีนานะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ